แบบว่าแบบเก่าละ
โอ้
กลับเลยเด้อ
อืม เอา
บอกเสียแล้วบ่กลับเสียบ่ลงหัวเจ้าตรงตัวหลาย
โอ
มันจะซื้อหลายซื้อเขาจะเป็นผู้เด้เอาไปผู้เด้พะนะว่า
้ ครับผม สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ทีมงาน พ่อไสวพารวยผู้เฒ่าพารวยครับตามแนวทางของปู่จ่อยกกค้อครับ เอฟ ซี ครับผม งวดที่ผ่านมาปู่ให้ หนึ่งสองครับ เอฟ ซี ครับ ไปออกสองหนึ่งพอปู่ว่าอ่าสองหนึ่งมันออกแล้วบ่ต้องเอาละเอาตัวกลับมันว่าท่านว่า เอฟ ซี กลับไปกลับเอากสิได้อยู่แล้วครับเนาะ มีโชคมีหมานนำปู่อยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าปู่จ่อยกกค้อเพิ่นว่าเพิ่น อ่าอยากได้ กาต้มน้ำฮ้อนนะครับเด้อบ่มีกาต้มน้ำฮ้อนครับ เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นครับ แนวทางของปู่จ่อยกกค้อวันนี้จะได้ตัวไหนเดี๋ยวเอาหลักฐานยืนยันมาให้ เอฟ ซี ก่อนนะครับเนาะ อ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้สำหรับ เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามาครับ เอฟ ซี ครับผม ครับเนาะเอา เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาครับ เอฟ ซี ครับผมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม ครับผม
เลย
อ่านี่ก็คือหลักฐานยืนยันเนาะครับเนาะของปู่ครับ เอฟ ซี ครับผม ให้มาสองตัวคือหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งสอง ออกสองหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมแล้วก็ให้มาเจ็ดเก้าสามออกเอาหัวขนลงออกหกสามแสดงว่าของปู่นี่ครับ เอฟ ซี ครับผมเข้าทั้งบนทั้งล่างเด้อครับของปู่จ่อยกกค้อครับหลักฐานยืนยันนะครับเนาะ เอาเมื่อนี้ก็สิมาตามแนวทางของปู่เช่นเคยครับ เอฟ ซี ครับผมแต่ว่าเพิ่นว่ามีนาคบวชใหม่ มาได้ครับเด้อ เอฟ ซี ครับผม มีนาคบวชใหม่มาบวช อยู่นี่ครับเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีว่าซั่นเดียว จากหลังจากคลิปปู่จ่อยแล้วเนาะครับเนาะเฮาฟังนาคเพิ่นสิ เราความฝันให้ฟังครับ เอฟ ซี ครับผม ไปไปฟัง ปู่เพิ่นสิเว้าสู่ฟังก่อนนะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผม ครับผมการนมัสการปู่
เจริญพ่อเนี่ยพอสบายจังหนาวเนาะ
ครับผมอากาศเย็นปู่เออครับผม
โอ อากาศดีพุ่น แตกข้าวแตกร่มแบบสามมื้อเนี่ย
อ่าเดิน อ่า ครับผมช่วงนี้เดินทางสบายปู่อากาศมันเย็น
เออ
ครับผม
แต่ว่าห้ากันมาล่างเนาะ
ครับผม
สันน้ำร้อนอากาศเย็นดี
โอ้ปู่นี่เออคือเดี๋ยวนี้อากาศมันเย็นปู่ต้องการขาดอิหยังแน่ปู่
ขาดกะทิน้ำร้อนแน่พวกเป็นน้ำเป็นยารักษาโรคเขายาฟันมือเนี่ย
โอ้น้ำดื่มน้ำฉันนี่
เออกำลังสิสร้างวัดนี่ไรวัดก็วัดท่านแล้วยัง
ครับผม อืม
จะได้น้ำติ๊กน้ำละกับน้ำสันเท่าเนี่ย
ครับผม อืมได้ต้มน้ำร้อนบ่ปู่
แม่ต้นน้ำสัน
อืมได้ใช้ไฟฟ้าบ่ปู่
ใส่ใส่ไฟฟ้าอยู่
โอ้เป็นกระติกน้ำร้อนไฟฟ้าครับอยู่ที่กำกับ
เออ หลวงปู่
น้ำดื่มน้ำหยังกันยังขาดอยู่เนาะครับเนาะ
อ่า
อืมคือ
ก็มีลูกศิษย์ลูกหามาบวชน้ำอีกนะ
โอ้ครับผมอืมโอ้ปูหวดที่แล้วของปูเขาคันมันกลับหัวขึ้นหัวลงนี่เข่าทั้งบนทั้งล่างเนาะปูเนาะ
อ่านาค
ป้าตัวนี่ครับ เอฟ ซี ครับหลักฐานยืนยันนะครับเด้อเพราะว่าปู่ให้มาเจ็ดเก้าสามเอาหัวลงกับหกสามกับเข่าหกสามนะครับเนาะส่วนหนึ่งสองอ่าตัวกลับก็คือสองหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าถ้า เอฟ ซี ติดตามปู่จ่อยกกค้อนะครับเนาะก็อ่าเห็นว่าสิได้อยู่ดอกครับทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับผมอ่าของปู่จ่อยกกค้อนะครับเด้ออ่าหลักฐานยืนยันเนาะครับเนาะมีเอาให้พร้อมเรียบร้อยครับ เอฟ ซี ครับผมอ่าอันนี้คือตัวเลขที่งวดที่ผ่านมาครับอ้าวมันเป็นยังไงปู่งวดนี่ฝันดีป่ะปู่
ฝันเห็นผู้หญิงไม่อีกแหละผู้ตัวเก่าผู้หญิงผู้เก่าเด้
เออ ปู่ยิงผู้เก่าติ
เออ มันมันจะเยอะ
มาแต่ไสปู่
มาจากคำชะโนด
โอ
ปู่ย่าเขาพุ่นละ
้ โอ้ผู้หญิงนี่คือคือยาบ่ปู่
แมนแมน
โอ้เพิ่นเดินทางมาจากคำชะโนด
เออเขาเดินทางมา
ครับ
มาหกสิบแปดมื้อเลยดิ
โอ้โต
หกสิบแปดมื้อ
เพิ่นมาเดินทางมานี่หกสิบแปดมื้อ
ผู้หญิง เออเออ
ฮอดปู่พอดีบ่
มาหอดปู่พอดีหกสิบแปด
โอ้ครับผมอืม
หกสิบแปดมื้อ
ครับอืม
มา มาก็มาแบบว่าแบบเก่าละ
โอ้
กลับเลยเด้อ
อืมเอา
บอกเสียแล้วบ่กลับเสียบ่ลงหัวเจ้าตรงตัวหลาย
โอ
มันจะซื้อหลายซื้อเขาจะเป็นผู้เด้เอาเป็นผู้เด้วะนะว่า
้ ครับผมอืม
โอ้โหโหขึ้นง่ายๆนี่ไหม
ครับ
เอาแล้วจะสิให้มาเนี่ย
อืม
ให้มีน้ำตาให้ไม่มีน้ำตาบ่ให้ดอกวะนะว่า
อืม ครับผม
ว่าเด้เลยเขียนให้มือมือว่าเนี่ยมือว่าเนี่ยนะขี้ขี้เกียจได้มากเลยนะ
มามาวันนี้ขี้เกียจมากบ่
เออขี้เกียจมันยิ่งกับภาษาขี้เกียจกับยาเฮานั่นแหละ
ครับ อืม
ยานางนางกลางเด้
นะ
ผู้เป็นผู้ขับเพื่อเก่าละแบบเก่าละแบบเราโก้โซ่เก่า
ครับผมครับ อืม
เลยเขียนให้สี่ห้าเก้า
สี่หาเก้า
เออสี่ห้าเก้าเด้อเนี่ยเก้ามาหกสิบแปดเมื่อแล้ว
อืมหก
แค่นั้น
หกหกสิบแปดมือแล้ว
เออแค่นั้น
อืมเห็นว่าเดินทางมานี่เป็นใช้เวลาเดินทางหกสิบแปดมือ
แม่นหกสิบแปดเมื่อ
คอยมาหอดปู
เออโสตะคำเก่าไว้ว่าโสตะคำเก่าโสเก่าคิดว่านี่
อืม อืม อืม
หกสิบแปดเมื่อ
ฮะ
หกสิบแปดเมื่อโสตะเก่าหกสิบแปดเมื่อเลย
หัวหัวคำเก่าอยู่หกสิบแปดมือ
เออหกแปดแล้วตัว
อืมเออ
มันสิมาตัวดิ
แก๊กแล้วเหรอปูอืม
เออ <laughs> ปีปีปีเนาะปี
ครับผม
ว่าปีซะ
เออปีโอ้มันปีไม่พอดี
เออ แม่นนั่นละมา
อืม
มาว่าหันกะหายไปแล้วเพียงไปกลับหายไปแล้วเพียงว่าโสก็ก็โสเก้าก็โสเก้าจากอยู่
เออ
เต่าโก้โตเก้าเพียงไปปล่อยสิบสอง
เออ
ผู้นี้
เออ
เออเอาว่ายี่สิบเอ็ดเนาะฟันที่มันออกไปแล้วเนาะก็วางที่
ครับ ปูกับว่าอยู่วันที่เอยี่สิบเอ็ดนี่มันออกแล้วนะครับผม
เออ เออวันเกิด วันเกิดยี่สิบเอ็ดเนาะ
อืม
สองสี่ก็แปดวันที่เอ็ดอาจารย์ก็ว่าเลยเนาะ
ครับอืม
ว่าเจ้า
อืม
มันบอกมันออกสิบสอง
อ
นั่นืละ
มครับ
พอดีฝันนี่ได้เมื่อเมื่อคืนนี่ฝันนี่ได้
เออ โอ้มันขึ้นฝันอีกบ่ปู
ฝันผู้ยิ่งมากก็ละ
อืม
มาหาแบบว่ามาหาความที่ดีละ
ครับ
ห่วย ผู้หญิงมาสี่ผู้หนึ่งอยากรับศีลสี่ผู้หนึ่งอยากรับศีลห้า
โอ้
ปู่เมียเอาปู่เมียสิรับศีลสี่ห้าเด้มันเออศีลห้ากันตัว
ครับ
เออบอกบาดเนี่ยปู่เลยว่าอย่าไปว่าซั่นปู่ก็เออแม่ย่าละ
อืม
ย่าเป็นเก่าอยู่แล้วที่ไปรับศีลสี่แล้วมันมีศีลห้ากับศีลแปด
ครับ เออ
แค่นั้นนะ
ครับผมอืม
เออหกสิบแปดมาหกสิบแปดมื้อได้มาบอกกัน
โอ้หกสิบแปดมื้อ
เออนั่นแหละ
ครับผมอืม
เพิ่นก็เลยกลับ
อืม
แต่อย่าตรงหลายเขาจะเป็นไม่เอ่อยังเป็นผู้เด้นะว่า
โอ้ โอ้ มาบอกซ้ำนี่ก็เลยกลับเลยบ่ปู่
เออกลับ
โอ้
กลับกลับเลย
อืม
จับหัวเว้นกลับ
ครับผม อืม
กลับก็สิลงด้วย
โอ้ย โอ้ยโอ้ยกลับสิบ่กลับสิบ่เป็นเก้าแปดบ่ปู่
ลงเข้าใจด้วย แล้วแล้วกลับ
เออเอาหกแปดก็สิว่าเก้าแปดบ่
เออบัดบัด บัดอย่าพาลงตัวนั้น
เออโอ้
เพราะว่าสัมผัสหัวหลังจังว่า
ครับผมเอาครับผมอืมอืมครับผม
เอาเอาเอาหัวนี้ก็เนาะแค่นี้ก็เนาะ
คือมาได้
หกสิบแปดเมื่อ
หกสิบแปดมื้อ
เออสิบแปดเอาใส่เอาสิบแปดนั่น
โอ้โอ้หกสิบแปด
เออหกสิบแปดเออ
โอ้ ผมก็ฟังผิดฟังกว่านั้นตัวนะ
เออหกสิบแปดเนี่ย
สิบแปด
เอาแค่นี้ละ
ครับ และอัน เอียงกับปูซีหาเก้านี่
ผู้ยิ่งมา
เออ
ผู้ยิ่งมาสี่เอ่อมาผู้เฒ่ามาผู้ยิ่งมาสี่ผู้ยิ่งมาหาผู้เฒ่าขี้สร้างมานะขี้เกียจเขียนมาเนี่ย
เออ ครับผม
มาเลย
โอ้ มารับสินสี่สินห้านี่บ่
อืมเนี่ยแหละ
อืม
ผู้ยิ่งว่าเอาสิบสี่สิบสี่แล้วมันสิบห้ากับสิบแปดเลยบางสี่ผู้
โอ้
ก็แม่ก็มันเก่าอยู่เลยแม่ละแม่มันผู้เฒ่าเนี่ยมันมันเก่าอะนะมาแค่นั้น
โอ้ ครับ โอ้ โอ้โตะ
ก็เลยกลับ
อืม คือว่าต่องวดเพิ่นมาบอกซ้ำนี่ก่อน
ใช่
อืม
ครับเข้าใจครับเข้าใจแล้วมันจะมา
เออ ครับผม อืม
กลับลงกลับลงเหรอเพิ่นว่าเพิ่นจะออกปากกลับลง
เอา เออ
หกสิบแปดเนี่ย
เออ
หกสิบแปดก็ลงลงตัวลงตัวเจ้าเขาลงหมดเลย
เออครับผม
หกสิบแปดมันสิลงเป็นหกหกเจ็ดก็เลย
โอ
เออ้ผู้หมายนะเรื่องคนคนมาขึ้นมา
ครับผมเออ ครับผม เออ
มันมาคือว่าหันบอกว่ายี่สิบเอ็ดแล้วมันออกแล้วเพิ่น
อืม
เออสิบสองเลย
ครับ
จะบอกว่าลงลงเท่านี้แค่เท่านี้ก่อนนะ
โอ้เอาเอาตามนี้ก่อนเนาะปูเนาะ
แม่มันมัน
อืมคือว่าเพิ่งต่องวดมาปู
ให้เพิ่นลงเอาเองก็ได้นะ
ครับ หกเจ็ดหกแปดนะ
เออ
โอ้ข้าแม่นลงเพิ่นว่าลงว่าติ
เออกลับลง
กลับลง
กลับลงไปพุ่นละ
โอ
ลงมาก็สิลงมาถึงว่ามันสิลงเป็นปีเก่าปีไปบอกว่าสร้างนะพูด
้ โอ้หก หกเจ็ดหกแปดเนี่ย
นี่ละ
โอ
ที่ละ
้ครับ เอาเจ็ดตัวนี้น้อย
ก็คือ
เจ็ดตัวนี้น้อยไปก่อนเนาะปูเนาะหกเจ็ดเนี่ย
เออ
อืม
อ่านมาสิมาเออ
อ่ะขามัน
อืม
เข้ามาตัวนี้ปฏิว่า
เออแมนแมน
อ่า งวดหน้าเขาค่อยเอาคันปูฟันค่อยฟันธงเนาะปูเนาะ
เออ เอาจักกันพันเปอร์เซ็นต์กันเนี่ย
เอาพันเปอร์เซ็นต์ก่อน
เออพันเปอร์เซ็นต์เขา
โอ้ ชุดแรกนี่ปล่อยไปพันเปอร์เซ็นต์ก่อน
แม่ อ่า
อืมเอาชุดแรกพันเปอร์เซ็นต์ก่อนเด้อครับเอฟซีครับผม
หลวงพ่อจ่อยเตาโก
นะครับเนาะอืม
หลวงพ่อไอ้หลวงพ่อจ่อยอันนี้
ครับพูด
วัดพระโตเพื่อก็เตาโกโซก็ขาดที่ลำห้อนยาฉันมื้อนี่ละยาจะฟอกจะฟัน้น้ำมื้อนี่ละเด้อ
ครับพูด อ่า โอ ครับ โอ้ เอ่อ เครื่องไส้
อีซี่ก็ซอยเหลืออาจารย์เนี่ยนั่นน่ะ
ครับผม อืม เอาอย่าลืมเด้อครับเด้อผู้ใดมีโชคลาภก็อย่าลืมอ่าคิดฮอดคิดถึงปู่นะครับ เอฟ ซี ครับผมเพราะว่าปู่เพิ่นขาดอยู่นี่คือมีกระติกน้ำร้อน
อ่าอ่า
อ่าพวกยารักษาโรคต่างๆนะครับเนอกล่ะครับก็ว่าง่ายๆก็เฮ็ดสังฆทานหนึ่งล่ะครับ
อ่า
เอฟ ซีครับผม
แม่ จ้ะ
อ่าคันมาถวายปู่นะครับเนาะกระติกน้ำร้อนพร้อมผ้าเช็ดหน้าพร้อมทั้งยาสีฟันแปรงสีฟันสบู่
อ่า
นี่แหละครับของใช้ของสอยประจำวันของ
พระสงฆ์
พระภิกษุสงฆ์นี่แหละครับเพราะว่าเพิ่นอยู่วัดป่า
เออ
นะครับเนาะบ่มีเอ่อ
นาคมาบวชน้ำอยู่
ครับผม
มันก็จะมีนาคมาบวชน้ำอยู่ไหม
อ่า ครับผมอันนี้คือตองวดเด้อครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าปู่ให้มาตองวดแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ปู่จ่อยกกค้อนะครับเนาะ สามตัวสี่ห้าเก้าครับ ส่วนสองตัวหกแปดหกเจ็ด มาแล้วหกสิบแปดวันนะครับเนาะกลับลงอีกเพิ่นว่า กลับลงว่าสั่นนะครับเนาะกลับลงเพิ่นก็เลยว่าหกเจ็ดตัวนี้น้อยไว้ก่อน อ่า หกสิบแปดก็เลยมีสิบแปดนำครับ เอฟ ซี ครับผม อ่าเพราะว่าของปู่นี่ส่วนหลายนี่เป็นปัญหาชาวครับ เอฟ ซี ครับ อ่าหกเจ็ดหกแปดนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ
ร่อง
อืมอ่าเป็นตัวร่องตัวกล้องตัวกัน เอาไว้ครับ เอฟ ซี ครับผม เพิ่งตองวดครับปู่ก็เลยว่าให้ปู่ฝันกับข้าก้อนว่าสันว่าอ่าค่อยสีเน้นให้นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบุญขอบคุณปู่หลายๆที่ให้แนวทางเอาไว้ ครับไปหยิบจับลอตเตอรี่นะครับเด้อขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ครับพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับสวัสดีงามครับผม